ครับ
โอเคครับผมนะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะก้อยหอยนะครับเนี่ยนี่ครับผม
นั่นไง อันนี้สิลง
นี่
นี่ครับผมก้อยหอยแล้วก็กะเพราหอย
อืม
นี่ครับผมนี่กะเพราหอยครับผมนี่
อ่าหมกปลาซิว
ผัก
ฤดูนี้ก็มีมะม่วงให้กินด้วยนะครับนะนี่สับ
อ่า
มะม่วงใส่ด้วยแล้วก็นี่ หมกปลาซิวครับผมมาครับผมกินข้าวแซ่บๆด้วยกันนี่อีกนี่ครับอันนี้อะไรนะหมากลิ้นฟ้า
กินเข้าไป ลิ้นลิ้นฟ้า
อันนี้อะไร
ไอ้ใบ
ไอ้ยอดมะ
มะกอก
มะกอกมะกอกบ้าน
มะกอก มะกอกบ้านนี่เด้
อันนี้เขา
นี่คุยไซ
เอิ้นว่าผักอัน เมียลืมผัว
ปื๊ดอะไรคือว่าสั้น
เมียเมียกินเหล้าสิลืมรสสิลืมหมดทุกอย่างนะ
ปื๊ดมันแซ่บหลาย
ความอร่อยมันแซ่บหลายนะ
ว้า
หาเมียกินเหล้าสีลืมติ
ย เอาเอาเอาลองดูลองดู
นี่แหละ จิ้มให้ดู จิ้มให้ดูครับ
นี่
ผักเมียลืมผัวเนี่ยกินแล้วมันจะ
เฮ้ย
อร่อยแล้ว
กินให้ผัวลืมเมียก่อนนะ
โอ้ยยังไงอันนี้ก็ผัวลืมเมียคือกันละติ
อร่อยที่เลยครับ
อืม
เฮ้ย
อันนี้แต่ผัวสิลืมเมียกัน
เฮ้ยมาครับผมกินข้าวด้วยกันครับผมวันนี้ สายละไป นำกันเฮา นี่ครับ ลองเสียงกินแซ่บๆจะคำด้วยเอา คำใหญ่ๆด้วยอุ้ยใส่ไอ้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 นั่นน่ะไอ้ ไอ้อะไรนะอะไรงางาน่ะ มูมีน
เขาเขาเรียกงามัน
เขาแหลกงาอยู่ใส่ว่าเขาแหลกงา
อืมไส้ไอ้นั่นมันเครื่องในมัน
อยู่เป็นเออโอ้เลยไปไปมาบ่เห็นซ้ำ
อืม
ได้อยู่ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเด็กงากันทำอยู่วะ
เอ
อืมก็เรียกงาดำ
อเขาแดกงา อยู่ใส่เนาะเหรอนี่นี่นี่
เออเออนี่
นี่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  เอา จัดไปครับโอ้โห อ้วนเนี่ย
มีตั้งเงิน
นี่แหละเขาเรียกว่าอาหาร ท้องทุ่งนาของแท้
อันนี้ อันนี้เครื่องเทศกันโควิดพร้อม
เบิร์ดเครื่องเทศกันโควิด
กระเทียมนะ
กระเทียมนี่ไง
ดินฟ้า
บักลิฟ้า มาครับผมกินแซ่บๆเลยครับลุย นี่ครับ
หมกกระซิว
หมกปลาซิวด้วย วันนี้มีแต่อาหารแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับวันนี้นี่ครับ อืม อืม
กินไม่เป็นกับที่ที่เดี๋ยวนี้
เหงื่อแตก ก็ร้อนเลย
อาหารเยอะเด้อแข่งนาตาเซียน
อืม นี่ผัดกะเพราครับผม
อืม
เป็นไง
มันแซ่บ
หืมแซ่บป่ะ
อืม
นี่เลยเด็ก
หมกม่วงมันถูกกันครับ
อืม อืม คันได้มดแดงจังหน่อยแล้วนะมันจะหอมอีกเลยนะ
อืม ถ้ามันเสร็จอยู่ก็จะได้มดแดง
อืม
เนี่ย ทางนี่เหรอกูตอนกูได้เลย
แล้วมันถึงจะ
เป็นก้อนไหม
กินแบบไม่ต้องแบบนั้นเลยขำปมๆ
อืม
อืม ได้เข้าไป
เป็นผักอะไร
อืม
ทำมันหอน
มะม่วงอืม อืม เหมือนกินปลาหมึกเลย อันนี้เหมือนกะเพราปลาหมึกนะครับนะรสชาติกรุบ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 อืม อืมอืม
ผัดกะเพรา หอยเชอรี่ หอยฝรั่ง
อืม นี่นะครับ ในยุคโควิดนะครับนะอาหารการกินของเราก็ง่ายๆครับผม ลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละหากินง่ายๆตามท้องไร่ท้องนา ในน้ำมีปลา ในนามีหอย <laughs> อืม
ก็กินนะ
อืม
นะ
ครับ
เนี่ย
อืม
ใช่แล้วบอก
อืม ตัวใหญ่จริงๆนะหอย อืม สุดยอด อืมเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะม่วง สุดยอดมะม่วง หอม อืม เปื่อยบ่แซ่บกับเปื่อยครับ
ออกไปเบื้องมั้ง แต่น้อยไม่ถึงกลางแล้วนะ
นี่ก็แซ่บดีว่ะ เข้าท่าดีเนาะ
อ๋อพี่เสียจะคือไม่กิน พี่เสีย
อืมมาชิมผักลืมผัว ดูดิรสชาติเป็นไงผักลืมผัวเนี่ย นี่ครับ บอกผักลืมผัวกินแล้วลืมผัว อันนี้ไม่มีผัวอาจจะลืมเมีย ฮะ อืม คำปมๆครับ คำตาสวด จัดไป อืม
ข้าวปะ ผักผักนึ่งหัว
รสชาติ
ใช่เลย
มัน ไม่ใช่อย่างวะ รสชาติกลิ่นกลิ่นมีนิดๆติดจมูกนิดๆมันๆนิดนึง
ก็ให้ผัก อืม
มัน
ตัว
มันมันนัวๆไงปุ๊บอกไม่ถูกว่ะ
กรอบนอกใน
อืม อืม
ถ้าข้าพากันเขาเป็นพากัน ผักแพ้วบ่
อืมผักแพรวกินแรงกว่า
จอมันหลับข้าวไป
อืม
พัดผักแพ้ว กินมันจะไม่ถึงก็ผักแพ้วหรอก
กินได้หลายเลยนะ
บอกว่าสวยว่ะ
อืม
ปลามาตัดซิวเนาะ
เรื่องหอยไว้ใจผม อืม
ไปอีก เทไปให้
ส่งท้ายครับ ส่งท้ายผัดกะเพรา
เข้าไป
อืม
โอ้ไปบ้าน
อืม
เอาไปเลยเด้อ บอกได้เลย
โอเคครับผม แซ่บๆใน อี พี นี้แล้วกันนะครับก้อยหอยกะเพราหอยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย